สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนเมโลดี้นะครับในท่อนกลางของเพลง Canon Rock นะครับโดยผมจะเขียน tab ไว้ด้วยนะครับท่อนที่เล่นตรงนี้ครับ โดยลักษณะที่ผมเขียน tab ไว้เนี่ยผมจะเขียนแบบทางนิ้วที่ผมเล่นนะครับหลายคนก็อาจจะนำทางนิ้วตรงนี้ไปแปรเปลี่ยนตามทางนิ้วที่ตัวเองถนัดก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นช้าๆนะครับแล้วก็จะขึ้น tab ไว้ให้นะครับหลายคนก็ลองฝึกตาม tab ที่เขียนไว้ได้เลยนะครับหลักๆผมจะเล่นอยู่ใน block form ของ D major scale นะครับแถวๆนี้ครับ อยู่ช่วงๆนี้นะครับเป็นหลักลองดูนะครับ อันนี้จะวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าก็เล่นแบบช้าๆตาม tab ก็ประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าทางนิ้วผมเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนตามที่ผมถนัดหลายคนก็อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งสายก็ได้ครับเช่นโน้ตตัว G อาจจะมา G ตรงนี้ ก็ได้นะครับผมก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับแต่ว่าถ้าเล่นกับ Canon Rock จริงๆเนี่ยจะค่อนข้างเร็วนะครับก็เล่นช้าๆให้ชินก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นแบบเดี๋ยวผมลองเล่นแบบเร็วๆให้ดูนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับพยายามเล่นช้าๆให้ชินก่อนนะครับแล้วก็มือขวาก็พยายามดีดสลับด้วยนะครับ อย่างเงี้ยฮะพยายามใช้การดีดเป็น alternate picking นะครับผมอ่ายังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับสำหรับเมโลดี้ท่อนฮุกเพลง Canon Rock นะครับพร้อม tab ด้วยครับผมสวัสดีครับ